อยากได้ประโยคบอกรักวันวาเลนไทน์เป็นภาษาสวีเดนไหมคะ ถ้าอยากได้ดูคลิปนี้เลยค่ะ ครูบี่บี๋เตรียมมาให้หลายประโยคมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันวาเลนไทน์สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะว่าถ้าคุณยังไม่มีแฟน นั่นแปลว่าคุณมีเวลาที่คุณจะรักตัวเองให้มากขึ้น ดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อคุณรักตัวเอง เดี๋ยวจะมีคนมารักคุณเองค่ะ แน่นอนค่ะ ครูบี่บี๋มี e-book ประโยคบอกรัก 266 ประโยคนางฟ้าแห่งรักสำหรับคนที่คุยแชทกับชาวสวีเดนอยู่นะคะ เอาไว้พูดคุยซักถามเขาเวลาที่เราแชทคุยกับเขานะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เขียนแชทแล้ว เราจะได้รู้ว่าเราจะคุยทำความรู้จักกับคนสวีเดนยังไง และความรักของคุณก็จะเข้าใจกันมากขึ้น และมีความสำเร็จมากขึ้นนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าสนใจอีบุ๊กเล่มนี้สามารถทักที่ LINE @ครูบี่บี๋ค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ที่จะได้บอกรักคนที่คุณรัก ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ช่วยเขียนว่าความสุขใต้โพสต์นี้ให้ครูบีทราบหน่อยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ